And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now.
เข้าอ้าวเข้าผิดเซิร์ฟอีก
ก็ กระอ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามีกับดักใหม่มาแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมรอเพื่อนผมก่อนนะครับ
อืมเข้าไปแล้ว มาแล้ว
นะครับ
ใช้แสงอีกแล้ว
นี่นะครับ สมมุติครับ เดี๋ยวรอคุณคิวแป๊บนึงครับ คุณคิวกำลังโหลดแมปอยู่นะครับ โอเคครับ คุณคิวครับ
นี่นะครับของผมที่ผมสร้างไว้นะครับ
อ่า ให้คุณคิวมา
สวยงามมากครับนี่ของผมที่ผมสร้างไว้ครับ
เดี๋ยวเราใช้คุณ
นี่ของผมที่ผมสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปกด
คุณคิวมาเตอร์ทีวี
นี่ของผมที่ผมสร้างกันนะครับ
คุณคิวมาเตอร์ครับ
นี่ของผมที่ผมสร้างไว้นะครับ
เออครับ เรื่องของมึงครับ
เดี๋ยวเราไป ดูไอ้นู่นก่อนนะครับอ้าว
คุณคิวมาเตอร์คุณเป็นไรบ้าง
ไม่ตายอีกครับ แล้วผมขึ้นยังไงครับ
รอสักครู่นะครับ คุณคิวมาเตอร์ lag นะครับ คุณคิวมาเตอร์ผมแนะนำให้คุณออกแล้วเข้าใหม่นะครับ
ครับครับ
โอเคครับ โอ้ อ่า นี่นะครับ เป็นกับดักชนิดหนึ่งนะครับ
เราน่าจะเกิดที่เดิมมา
รอแบบนะครับ
เรา คิดว่าเน็ตไม่ถึงอีก ถึงสิเน็ตถึงสินี่มาแล้วอ้าว ใช้แสงอีกแล้ว
อ่า นี่ครับ ก็สมมุติว่า เรานะครับ
สวัสดีครับ
เรามา คุณคิวบอกผมว่า คุณคิวช่วยบอกหน่อยครับ นี่คือเป็นการสอน เปิด อ่า กับดักนะครับ คุณบอกว่าข้างในมี อ่า ดาบ ดาบเพชรกับเพชรอยู่นะครับ คุณคิวบอกว่า
ข้างในมีดาบเพชรอยู่นะครับ
อ่าครับ เป็นกับดักคนโลกสมมติผมคนโลกผมก็กดเข้าไปนะครับ อ่า ใช่ไหมครับ และมันก็มีดาบกับเพชรอยู่จริงๆนะครับ แต่ความคือมันออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ติดกับเขาแล้วใช่ไหมครับ สมมติว่า อ่า แต่เราก็ขุด แต่เราก็แล้ว เอ๊ะ แล้วเราก็เอาของไปก่อนแล้วค่อยนะครับ แล้วก็เราก็กดเอาของครับ ติดนี้เราก็ติดเราก็ใส่บล็อกไม่ทันนะครับ เราก็จะ ตายอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ อ่าครับ
ตายเขาตายผมหลุดด้วยครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนสร้างกันนะครับ โอ้แหลกอะ
ไปเป็นโหมดสร้างสรรค์ก่อนนะอ้าว นี่นะ
นี่ครับแบบผมขอขอปรับเป็น
อื มเดี๋ยวก็หลุดนะครับเขาออกแล้วเจ้าของเซิร์ฟ
โอ้โหมดเกียร์ทีเป็นก่อนนะครับ
อ้าว
ก็ก่อนหน้านี้ถ้าเสียงไม่ค่อยดังก็ขออภัยด้วยนะครับ
เข้าหลุดเข้าหลุด
นี่นะครับ
ได้เรื่องเลย
อ่าครับเราไปหาพื้นที่หน่อยนะครับ อ่า
แมวเลย
นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ครับ มีไม้นะครับ
แมวเลยแก้ว
บัตตันนะครับ ประตูเหล็กอ๋อ เอาผมเอาบัตตันออกทำไมเนี่ย บัตตันประตูเหล็กแล้ว
กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับไมค์ครับ
นี่นะครับ
เอลพูดไม่ออกเลยนะครับ
เดี๋ยวเกี่ยวนะอ่า
นี่เราจะเข้าเซิร์ฟของ
นี่ครับแล้วเราก็โอ้แล้วเราก็เหล็กนะครับ
เรา ก็มาแล้วนะครับตอนนี้เอ
อ่านี่ครับ
อว่าเราจะมาสร้างกับดักของเรานะครับตอนนี้
เราก็สร้างอย่างนี้นะ
วางบล็อกไม้โอขึ้นสามบล็อกนะครับตรงนี้ขึ้นสามบล็อกตรงนี้สองบล็อกนะครับ
อย่าดังเกินครับ
จากนั้น เราก็เอา ที เอ็น ที มานะครับแล้วก็เป็นเหยียบนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ต้องม
อ่านี่นะ
ี มี
อ๋อนะครับก็สำหรับ
ทรายกันนะครับ จากนั้นเราก็วางที
เออ
เอ็น ที ระดับขั้นที่สองนะครับ และจากนั้นเราก็วางทรายกันนะครับ วางแป้นอย่างนี้นะครับ
ก็อันนี้ครับผมก็ไปดูจากใน YouTube มานะครับ
แล้วก็เราก็ต้องไปหยิบ ไม้โอ๊กกันนะครับ จากนั้นวางขึ้นตามนี้เลยนะครับ
อ่านะครับวางอย่าง วางตามผมเลยนะครับ วางตามผมไปนะครับ อ่า
วางขึ้นเลยนะครับ ใช้แสงกันหน่อยนะครับ
และเราก็ต่อยอ่าห่างจากนี้แล้วก็เราต่อยไปหนึ่งบล็อกนะครับ
เราจะไม่มี ประตูกันนะครับ
แล้วก็วางอันนี้นะครับ อันนี้ครับเหมือนกันนะครับทำเหมือน็กันครับ
แล้วก ในโอ้ย
แล้วก็วางเลเวอร์คันหรือคันโยกครับวางไปนะครับอ่า
ผิดแล้วนะครับ
ตรงนี้ครับ
ขอไปนะครับผิดด้วยนะครับตอนนี้เจ้าน้องหมูของเรามายืนดู
เราต่อยนะครับ วางนะครับ
วิธีการสร้างของเรานะครับตอนนี้นะครับ
วางไปนะครับ
เอ่อคือว่า
อ่า แล้วก็วางไป ขุดไปสองบล็อกแล้วก็วางนะครับ
ของ เรานะครับ
ทำตามนะครับขุดไปสองบล็อกวาง
จากนั้นเราก็ต้องเอาของที่เรามีอยู่ในตัวนะครับเรา
ขุดไปสองบล็อก วาง อันนี้เอานะครับ ขอขอไปครับ
ก็ต้องเอา
นี่ครับ
เพชรนะครับ
ไป
จากนั้นก็คือเพชรจากนั้นก็คือเพชรนะครับ
นี่อยู่นี้ แล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับ
เอ่อ diamond นะครับโยน diamond ลงไปข้างล่างเลย
วางโอ้ย โทษครับโทษครับ
diamond ลงข้างล่างไปเลยนะครับโยนลงไปเลย
นะครับ และเราก็ต่อยอ่ะวางไป
โยน diamond จากนั้นก็ทองนะครับ
กดวางไป
จากนั้นก็แอปเปิลทองนะครับ
วางไป
ของมีอยู่จริงครับ
แล้วก็วางไป
เราได้โยนของลงไป จากนั้นก็ต้องเราต้องใส่ประตูนะครับ
นะครับแล้วเราก็ปิด
จากนั้นเราก็ต้องใส่ประตู
ปิดไปนะครับ
เราก็ต้องใส่ประตูนะครับ เวอร์ชันนี้มีประตูหลากหลายหลายแบบนะครับ เราเอาประตูนี้ดีกว่านะครับ เราก็ใส่กันนะครับ นี่เราใส่นะครับ คือการหลอกล่อนะครับ ประตูนะครับ มีประตูเรียบร้อยนะครับ ปลาทูนะครับ เราใส่ปลาทูกันนะครับ แอมคือจากนั้นนะครับเราขุดให้เหมือนข้างในนะครับ
วางครับแล้วก็
สองบล็อกวางนี้นะครับแป้นเหยียบนะครับ จากนั้นเราก็ต้องวางไฟนิดหน่อยนะครับ วางไปเลยนะครับ โอ้หลุดอีกแล้ว แป๊บเดียวนะครับ เราจะเข้ากันนะครับ ว่าจะหลุดอีกไหมครับ น่าจะหลุดอีกนะครับ ตอนนี้เราต้องหยับ
อ่านี่นะเราวางบัตรต้น
ขยับระดับขึ้นข้างบนหน่อยนะครับ
กดไปนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ
โอ้ไม่ได้เป็นเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
ขี้เกียจอ่าติดหลังคาแฮะ
แต่ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
นะครับแล้วก็ เราไป
คลิปของเรานะครับ
เราไปหยิบดาบ
เราจะต้องแบบว่าเชื่อมต่อเซิร์ฟกันได้ได้ก่อนนะครับ
กับ
ต่อว่าจะเมื่อต่อเราจะสอนต่อได้กันนะครับ แต่ตอนนี้ของผมหลุดนะครับ เชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับจากนั้นก็
แล้วมันมานะครับอ่า
วางให้เท่าเทียมกันนะครับ เข้ามาได้แล้วเราก็ต้องวางให้เท่าเทียมกัน
แล้วก็
นี่นะครับ ไม่รู้เป็นยังไงเป็นเพราะเน็ตหรือว่าเป็นเพราะคนนะครับ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนะครับ จากนั้น เราก็วาง สองบล็อกนะครับ
ขออภัยครับ
จากนั้นนะครับเราต้อง เอาอันนี้ตามจริงเอาอันนี้วางก่อนนะครับ
แอบอาย
วางฉายแสงกันได้เลยนะครับ
ได้เล่นแค่ได้มั้ง
จากนั้นนะครับ เราปิดข้างบนเลยนะครับ เป็นกับดักคนโลภนะครับนี่
ก็ขออภัยครับเบ็ดใกล้จะหมด
จากนั้นนะครับ เราก็ต้อง เอ่อเอา
นะถ้าน่าจะมืดก็
เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ขอแบบสักครู่นะครับ
กรอบรูปนะครับ ตั้ง
เพิ่มแสงหน่อย
ตั้งฉายข้างบนนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็เอานี่ไดมอนด์กับทองมานะครับ
และเพื่อทำให้มันเนี้ยปิด
นี่นะครับ
แล้วก็หยิบ อ่ะ
ไดมอนด์กับทองนะครับ
วางไป
นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ วางให้ตรงก่อนนะครับ จากนั้นก็ได้แล้วนะครับกับดักคนโลภของเรานะครับกับดักคนโลภของเรานะครับจากนั้นเราก็ได้แล้ว
นี่นะครับ
จากนั้นเราก็ต้องพิสูจน์นะครับเดี๋ยวไปดูของคุณเต้ก่อนนะครับว่าจะเป็นกับดักอะไรนะครับอ้าวคุณเต้หายนะครับนี่กับดักนี้นะครับเราจะจุด
นี่ครับ
เราเราจะจุดไฟกันนะครับ
เพื่อน และเพื่อนรอเราครับอ่าเราบอกให้เราเข้าไปนะครับโอ้โห
ว่ามันจะทนจริงไหมนะครับเราจุดไฟแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับเราจะสำรวจของคุณเต้นะครับคุณเต้ทำเสร็จแล้วแล้วเราก็เข้าไปนะครับเราก็เข้าไปนะครับ
และเพื่อนก็บอกว่า มีจริงมีไฟจริงนะครับแล้วเราก็กดนะครับ
แล้วก็ออกไม่ได้ครับปล่อยผมหน่อยนะครับ
อ่า เพื่อนก็บอกครับ
ปล่อยผมอ๋อคุณเต้เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นเราจะดูการพิสูจน์นะครับ
ขออภัยครับลืมใส่ เทนทีครับผิดอภัยอย่างไรครับ
นี่อะไรครับผมขอไปก่อนนะครับ
อ่านะครับแล้วก็
จากนั้นไฟติดข้างหลังแล้วนะครับจากนั้นไฟก็ติดข้างหลังแล้วนะครับ
เพื่อนก็ บอกให้กดไปนะครับโอ้โหแล้วเทนทีมาแล้วเราก็ออกไปไหนไม่ได้เพราะประตูก็โดนปิดโอ้โหแล้วเราก็
จากนั้นเขาระเบิดนะครับแต่ทีนี้
ตายครับ
เราจะมาพรีเซนเตอร์ของเรากันนะครับจากนั้นเขาก็
อ่านะครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูของคุณคิวมาสเตอร์ทีวีนะ
จากนั้นเรา ก็เข้าได้นะครับเอาคุณเข้าไปเลยครับคุณเข้าไปเลยแล้วก็ยืนอึ้งสองสามนาทีแล้วก็
อ่า โอ้โหแล้วก็ตกไปนะครับ
ตกตายนะครับโอ้ยจากนั้นก็ไม่ได้ของของเราอยู่ดีนะครับ แล้วเราก็เข้ามาเก็บของเรานะครับ
แต่ว่าถ้า
ขอบคุณครับมีการเสนอเพียงเท่านี้ใครดูและชอบใจชอบใจผมก็พลัดลงไปอีกแล้วนะครับขอบคุณครับ จากนั้นจะวางเทียนทีของผมทำไมครับ โธ่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ
ก็สำหรับวีคลิป
ไปหมดเลยนะครับของผมอ๋อยังไม่ไปทีนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ก็มีแค่นี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมขอออกเลยครับโอ้ยระเบิดหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับปิดปาสมาร์ทโฟนนะครับตอนนี้หลุดแล้วนะครับตอนนี้เราได้เดินออกไปข้างหน้านะครับตอนนี้เราจะมาใครดูและชอบใจชอบใจอย่าลืม
ก็ใครที่ ก็ช่วย กดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ไม่
subscribe นะครับขอขอบคุณเอ่อขอขอบคุณขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณนะครับเอชช็อตสไลเยอร์นะครับคุณเต้นะครับสวยงามมากครับสอนขอบคุณที่การสร้างกับดักนะครับขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ไม่ต้องไปฟังเสียงหมูหมากาไก่นะครับ
ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ นะครับก็มีแค่นี้ครับ
bye bye พูด วาน
ก็ช่วยกด subscribe และกดถูกใจกันด้วยนะครับ
ช่วยกด subscribe ของผมด้วยนะครับแล้วกดถูกแชร์แล้วก็กดถูกใจนะครับแล้วอย่าลืมแชทอย่าลืมแชร์นะครับสวัสดีคัรับแล้วขออภัยตอนนี้นะครับผมขอร้องนะครับช่วยทุกคนโปรดจับตะไคร้นะครับสับตะไคร้ด้วยนะครับตอนนี้ผมกำลังจะหลุดแล้วนะครับขอสับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร บ